สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่เลยครับ นี่ KARASU นะครับผม คณะปฏิวัติล็อตดีมทอยนะเพื่อนๆนะ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะครับ สำหรับกล่องนี้นะครับก็มีเพียงแค่ 2 ชิ้นนะครับ โมเดลแล้วก็ฐานนะครับ มาดูตัวโมเดลกันก่อนครับ นี่ KARASU ครับนี่ หนึ่งในแม่ทัพของคณะปฏิวัตินะครับ ก็คือเหมือนแบบลักษณะสัญลักษณ์ของเขาก็คือเป็นเหมือนแบบอีกา กินผลไม้ปีศาจน่าจะแปลงร่างเป็นอีกาได้หรืออะไรประมาณนี้ครับผม การแต่งตัวการอะไรนี้ก็จะเป็นเหมือนอีกาเห็นไหมครับเพื่อนๆ เห็นไหมดูใกล้ๆดูหน้าใกล้ๆนะ นี่ รายละเอียด detail กางเกงสีดำนะครับดำทะมึน ด้านหลังไม่มีอะไร ตาปั๊มเขาจะอยู่ที่ขาตรงนี้นะครับนี่ขาตรงนี้นะเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นมองเห็นยากนี่ ขานะ นี่ข้างนี้ ลองไปส่องดูนะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นฐานนะครับ ก็เขียนตามนี้เลย นี่ รอดีมทอยนะเรียบร้อยครับ ประกอบไม่ต้องประกอบเพราะว่าของเขาแบบไม่มีหมุดไม่มีอะไรคือวางไปเฉยๆอย่างเงี้ย ไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ